คะหนูหลับยังคะหนูหลับยังคะ
ฉีดยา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 ไหม
คุณหมอจะฉีดยาแล้ว
มามา มันจะสี่ทุ่มแล้วนะ เอาไปนอนไปตรงนู้น
หนูไม่ง่วงเลยเหรอ
อ่าน้องพลอยนอนแล้วเหรอ ฝันดีนะคะ ซอมบี้อยู่ไหน ข้างนอกเหรอ ข้างนอกไม่มีซอมบี้เลย อ่ะนอนนอนดีๆนะ ผมผ้าไหม เนี่ยกับน้องกับน้องกับน้อง
น้องฝันดีนะ
ฝันดีค่ะหนูก็นอนนะฝันดีนะ
โอเค
โอเคค่ะ
ตื่นเก้าโมงนะคะ โอเคไหม
เดี๋ยวเข้าบุกแล้ว
โอ๊ยเก้าโมงแล้วมัน
นักกีฬากินกี่โมงแล้ว
จ๋าอย่าดึงอย่าดึง อย่าโทษเปลี่ยนเลือดอยู่ เดี๋ยวน้องไปด้วยน้องไปด้วย
ยังไม่นั่นไว้เลยนะถ้าวิ่งอะอ้วกเลยนะ
อย่าวิ่ง
มาเฉยๆมันมีถุงแดงอยู่ข้างในห้องน้ำ
มาดูมาดูนี่มาดูนี่
เพชรไม่เอาไม่วิ่งนะ
มาดูใครนี่ ใครนี่ ใครคะ ดูดูซอมบี้อยู่นี่ดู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 ข้างนอกเห็นไหม เห็นไหม อุ้ยเห็นรถวิ่งไหมคะ เห็นรถวิ่งไหม ไหน
นี่นะเราเราอยู่นี่เอง
ไปบอกน้องมาดูเลย
นี่มันอยู่นี่แหละ
ให้วิ่งนะใกล้จะอ้วกแล้วเนี่ย
อ๋อใครติดคะ
กินอะไรอ่ะ เอามามากินอะไร งั้นไปกับคุณหมอเลยนะ บ๊ายบายหรือยัง บ๊ายบายคุณหมอก่อนเร็ว
บายบาย จิงโก้ปะตาใจ มา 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 ปัด ปัดใจ อะไรอยู่ที่เป็น
ท่าอะไรน้องพลอยทำท่าอะไร น้องพลอยทำท่าอะไรเมื่อกี้ ทำท่า
โอ๊ยยังไม่ตาย
พลอยพลอย เอ๊ะอันนี้ เฮ้ยอย่าดึง
โอ๊ยจะบอกกลับมาเนี่ย
พลอยพลอย
หนูจะนอนตอนไหนคะ
พลอย
เอามา bye bye ก่อนเร็วมา bye bye คุณแม่คุณยายก่อนเร็วลุงจะลงไลฟ์แล้ว ลุงง่วงแล้วตอนนี้
ล้างหนังเหรอ โอ้ หายเลย ครับ
เอาสวัสดีค่ะก่อน
ไปบอกบอกยายแตนฟันดีก่อน
ไปบอกยายแตนฝันดีก่อน ไปบอกยายแตนฝันดีก่อนค่ะ ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ